ขนมกล้วย ขนมกล้วยถ้วยตะไล ขนมไทยขนมโบราณจะทำง่ายสูตรบ้านๆพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่ตุ๊กจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมกล้วยกันค่ะ ขนมกล้วยเป็นถาดแบบนี้ หรือว่าจะใส่ถ้วยแบบนี้ ใส่ถ้วยตะไลแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า มีคุณค่าทางอาหารเยอะมากค่ะ แล้วก็ดัดแปลงทำเป็นเมนูอาหารเมนูของหวานได้มากมายเมนูเลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้แม่ตุ๊กจะพาทุกคนมาทำขนมกล้วยถ้วยตะไลกันค่ะ วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าสุกงอมมากค่ะ กล้วยงอมก็จะรสชาติก็จะหวานดีจ้ะ แล้วเราก็จะหั่น หั่นกล้วยเป็นชิ้นชิ้นนะคะ เพื่อถ้าเราหั่นเป็นชิ้น เราก็จะผสมแป้งได้ง่ายขึ้นค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาดนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปผสมแป้งกันจ้า นี่ก็เป็นมะพร้าว มะพร้าวทึมทึกนะคะ เราคลุกเกลือแล้วก็นึ่งค่ะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ กล้วยน้ำว้าสุกหั่นเป็นแว่นค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทราย มีกระหัวกะทิจ้า มีแป้งข้าวเจ้า มีแป้งมันแล้วก็เกลือป่นจ้ะ เราจะนำส่วนผสมทุกอย่างนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็จะบี้กล้วย ให้แหลกๆก่อนนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องละเอียดนะคะ หรือใครจะใช้ปั่นก็ได้นะ ถ้าปั่นก็จะละเอียดดีจ้ะ แต่สำหรับแม่ตุ๊กก็จะชอบแบบให้มันมีเนื้อของของกล้วยอยู่ด้วยอะจ้ะ เวลาเราทานแล้วมันก็จะอร่อยอีกอย่างหนึ่งจ้ะ เราก็จะใช้วิธีง่าย ๆนะคะ เราก็บี้ๆเอาเลย ใส่ถุงมือหรือว่าล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้างอม สุกก็จะมีรสชาติหวานหน่อยนะคะ กล้วยน้ำว้าของเราวันนี้ พอดีแม่ตุ๊กเห็นมันสุกเต็มกินไม่ทันค่ะ เสียดายลองมาดัดแปลงเป็นเมนูขนมดูค่ะสำหรับกล้วยนะคะก็จะมีคุณค่าทางอาหารเยอะมาก มีประโยชน์มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมกล้วยไข่นะคะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย แล้วก็สามารถมาดัดแปลงเป็นเมนูอาหารเมนูขนมได้มากมายเมนูเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะแม่ตุ๊กจะไม่ทำให้มันละเอียดมากนะคะ ก็จะให้มันมีชิ้นๆเป็นชิ้นกล้วยบ้างค่ะ แล้วเราจะนำแป้งมาผสมกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าจ้า แป้งมัน เกลือ น้ำตาลทรายจ้า แล้วเราก็จะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ พอคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเราก็จะเติมน้ำกะทิค่ะ หัวกะทิลงไป เราก็จะ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงจ้า จะใช้ทัพพีก็ได้นะคะ ตุ๊กก็จะใช้ถุงมือนิดนึง ก็จะมีชิ้นกล้วยผสมด้วยนะคะ เพราะเราจะไม่ทำให้ละเอียดมากค่ะ ถ้าใครชอบละเอียดก็ใช้เครื่องปั่นได้เลยนะคะ วันนี้กล้วยงอมมากสุกมากเลยค่ะ ก็จะออกหวานหน่อย ค่ะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะนำขนมไปหยอดลงในพิมพ์ นึ่งกันจ้ะ ก่อนที่เราจะนำขนมมานึ่งเราก็เราก็จะนึ่งถ้วยให้ร้อนก่อนค่ะ นึ่งสักห้านาทีหรือสิบนาทีเพื่อให้ตัวขนม จะได้ไม่ติดถ้วยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ถ้วยขนมเราก็ร้อนได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขนมลงมาหยอดกันค่ะ ก่อนหยอดขนมอย่าลืมคนขนมให้ทั่วกันทุกครั้งนะคะ ก่อนจะหยอดนะคะ เราก็จะหยอดประมาณ เกือบเต็มถ้วยค่ะ แต่ไม่เต็มดีนะคะ สามส่วนครึ่งนะคะที่หยอด ก็จะประมาณนี้ค่ะ เรานี่เราหยอดใส่ถ้วยตะไลได้เก้าถ้วยค่ะ ตัวขนมเรายังเหลืออยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ถาดอีกแบบนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่เป็นถาดเล็กๆค่ะ เทเลย ใส่ให้เต็มๆค่ะ เหลือนิดหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเอาถ้วยเล็กมาใส่อีก เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะนำมะพร้าว มาโรยหน้าค่ะ มะพร้าวถุงทึกที่เรานึ่งไว้ใส่เกลือ ใครชอบเค็มก็ใส่เกลือนะคะ ถ้วยตะไลของเราก็เหมือนกันค่ะ เราก็ใช้มะพร้าวโรยหน้าเลยค่ะ เราจะนึ่งขนมไว้อย่างนี้สักยี่สิบนาทีหรือจนกว่าขนมจะสุกค่ะ แล้วเราก็ใช้ไฟกลางนะคะในการนึ่ง ค่ะ ว้าว ตอนนี้ขนมเราก็ครบเวลาแล้วนะคะ ขนมเราก็สุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะยกลงไปพักไว้ให้ขนมเราเย็นตัวก่อนนะคะ ไว้ให้ขนมเย็นก่อนนะคะ ถึงจะทานได้จ้า เราก็จะใช้ไม้พายค่อยๆแคะ ค่อยๆแคะออกแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ช้อนก็ได้ค่ะ แล้วก็จัดใส่จานเรียงให้สวยๆจ้า หรือว่าใครไม่มีไม้พายนะคะ ใช้ช้อนก็ได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่จ้า เราก็แคะใส่จานจัดเสิร์ฟได้เลยจ้ะ ขนมกล้วยของเรา เสร็จแล้วค่ะ ขนมกล้วยถ้วยตะไล ตอนนี้ขนมเราก็สุกแล้วก็เย็นดีแล้วค่ะ แล้วก็แคะออกจากถ้วยตะไลเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ มาชิมกันค่ะ อืม อร่อย อร่อยค่ะ อืม เนื้อกล้วยก็นิ่มๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมมากก็จะมีรสหวาน โรยหน้าด้วยมะพร้าว เค็มนิดๆค่ะ กลมกล่อมค่ะ รสชาติกลมกล่อมเข้ากันดีเลยค่ะ จะทำทานหรือทำขายก็ได้ค่ะ ถ้าทำขายก็สะดวกดีค่ะ ไม่ต้องเย็บใบตองยากเลยนะคะ ทำสูตรนี้ใส่ถ้วยตะไลก็ดูน่ากินแล้วก็ง่ายด้วยค่ะ ขนมกล้วย ขนมโบราณขนมไทยค่ะ สูตรนี้ก็อร่อยไม่แพ้ สูตรที่ใส่แป้งเท้าเลยนะคะ ไม่แพ้กันเลยค่ะ อร่อยเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ สำหรับวันนี้แม่ตุ๊กลาไปก่อนนะคะ เจอกันเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Time will, time will, time will, time will.